ดีค่ะเดี๋ยววันนี้ยายแมวจะยำน้ำบูดูนะคะ นี่ยายแมวเตรียมของมาพร้อมแล้วนะคะ นี่มะนาว ขิงนะคะ ตะไคร้ พริกขี้หนู หัวหอมนะคะแล้วก็ใบกรูด แต่สำคัญก็คือน้ำบูดูนะคะ ของสายบุรีนะคะ พี่สาวมั่งน้องบ่าวมั่งเสือมาควัก ยายแมวไม่จ่ายปลาแห้งนะคะยายแมวจ่ายกุ้ง เดี๋ยวยายแมวจะเอากุ้งไปรวนก่อนนะคะ กุ้ง15ตัวส่วนมากก็จะจ่ายปลายางนะคะ แต่ยายแมวไม่ชอบ เดี๋ยวยายแมวจะเอากุ้งไปรวนก่อนนะคะ เดี๋ยวสุกอีกนิดนะคะ แล้วยายแมวจะเอาน้ำบูดูต้มกับน้ำกุ้งเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ ยายแมวตักกุ้งขึ้นนะคะแล้วก็ยายแมวใส่น้ำบูดูลงไปต้มกับน้ำกุ้ง หอมมากนะคะเดี๋ยวยายแมวจะใส่ลงไปเลยนะคะก็กึ่งโคตร หอมไม่เค็ม หอมอร่อย ถ้าได้หลงม่วงสดกึ่งขวดนะคะยายแมวใส่ ยายแมวใส่น้ำตาลนิดนะคะ ใส่ชูรสสักนิด เดี๋ยวเดือดก็ได้เลยนะคะ ไว้ทำไม่เม็ดขวดยังไงแมวทำหมดเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดเดี๋ยว ต้องรอให้เดือดนะคะน้ำต้มกุ้งนะคะยายแมวใช้น้ำต้มกุ้งต้ม เพราะมันไม่เค็ม เดือดแล้วนะคะปิดแก๊สรอให้เย็นแป๊บนึง พร้อมแล้วนะคะ นี่แม่จะเอาน้ำบูดูแต่ยายแมวต้มใส่ไปเลยนะคะ คงใส่ไม่หมดแรกก่อน แต่ไม่รู้หอมมาก ถ้ามีลูกม่วง สดๆนะลูกม่วงเบาโอ้ ยายแมวใส่พริกนะคะพริกกินโน่ หอมซอย ไกลนะคะไกลซอยแม่ไปตัดไปต้นแล้ว3ต้น กิ้งนะคะ ถ้าไม่ได้กิ้งก็ไม่ร่อยไม่หอม นี่ดอกเนานะคะเดี๋ยวต้นเหมือนกันให้แม่ไปเก็บ โอ้ยหอม เสียดายปักน้อยมีแต่กะหล่ำปลีอย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะยำน้ำบูดูกุ้งสด มีไม่กูดนะคะ ยายแมวยังไม่หมดนะคะยายแมว ใส่ตุ้งเลย ยังเลื่อยอยู่ ยำน้ำบูดูกุ้งสดนะคะ กะหล่ำปลียายแมวก็มีน้อยนะคะ ยายแมวมีแต่กะหล่ำปลีอย่างเดียว